เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบทุกซอกทุกมุมกับ OnePlus 13 เลยนะครับ โทรศัพท์ที่เขาเคลมว่าเป็น value flagship หรือเรือธงสุดคุ้ม ในราคาประมาณ แปดร้อย ดอลลาร์ คำถามก็คือมันคุ้มค่าสมชื่อจริง ๆ หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน และนี่คือคำถามสำคัญเลยครับ ที่ทาง Phone Arena เขาตั้งเอาไว้ เขาบอกว่า OnePlus 13 เนี่ยคือเรือธงสุดคุ้มของปี สองพันยี่สิบห้า แต่มันจะสู้กับยักษ์ใหญ่อย่าง Apple และ Samsung ได้จริงเหรอ โอ้โห นี่แหละครับประเด็นหลักที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ โอเคครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาไล่เรียงกันในวันนี้ ก็จะเริ่มตั้งแต่ความคุ้มค่าของมันคืออะไรกันแน่ แล้วก็ไปดูดีไซน์กับความทนทานที่ไม่น่าเชื่อ ต่อด้วยเรื่องหน้าจอที่เขาว่ากันว่าสมบูรณ์แบบทางวิทยาศาสตร์เลยทีเดียว จากนั้นก็จะมาดูประสิทธิภาพในการใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวัน แล้วก็มาถึงประเด็นเด็ดเลยคือเรื่องกล้องที่เถียงกันสนั่น และสุดท้ายเราจะมาสรุปทั้งหมดกันครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่า ความคุ้มค่า คือไอ้คำว่า value flagship เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ อธิบายง่ายๆเลยนะครับ มันก็คือโทรศัพท์ที่ให้สเปคมาแบบจัดเต็มระดับท็อปๆเลย แต่ว่าราคาเนี่ยเข้าถึงง่ายกว่าพวกเรือธงตัวท็อปสุดของค่ายใหญ่ๆอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้มันคุ้ม นี่เลยครับ ดูสเปคหลักๆกัน โอ้โห ใช้ชิปตัวล่าสุดอย่าง Qualcomm Snapdragon แปด Elite เลยนะ แบตเตอรี่ก็ไม่ใช่ธรรมดา เป็นซิลิคอนคาร์บอนที่ให้มาจุใจถึง หกพัน มิลลิแอมป์แล้วเรื่องชาร์จไม่ต้องพูดถึงครับ ร้อย วัตต์แบบเสียบสาย แล้วก็ ห้าสิบ วัตต์แบบไร้สาย คือเร็วมาก ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย ราคาเริ่มต้นแค่ประมาณ แปดร้อย ดอลลาร์เท่านั้นเอง โอ้โห บอกเลยว่าสเปคแบบนี้ ในราคานี้หายากมากครับ เอาละ สเปคข้างในว่าโหดแล้วนะ แต่เรื่องภายนอกล่ะ มันมีดีแค่นั้นหรือเปล่า เราไปดูกันต่อเลยครับกับเรื่องของดีไซน์และความทนทาน ซึ่งบอกเลยว่ามีเรื่องเซอร์ไพรส์ด้วย จุดเด่นที่ต้องพูดถึงเลยคือเรื่องการกันน้ำกันฝุ่นครับ คือมันไม่ได้มาแค่ ไอ พี หกสิบแปด ธรรมดานะ แต่มันได้ถึง ไอ พี หกสิบเก้า เลย ซึ่ง ไอ พี หกสิบเก้า นี่มันคืออะไร มันคือการทนน้ำร้อนที่ฉีดด้วยแรงดันสูงได้เลยนะครับ ลองนึกภาพดูสิ คือมันเหนือกว่าคู่แข่งอย่าง Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra หรือ Pixel เก้า Pro ไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะ โหดมาก สี่ ชั่วโมงครึ่ง ตัวเลขนี้มันคืออะไรกัน ไม่ใช่เวลาชาร์จแบตแน่ๆครับ แต่มันคือเวลาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวความทนทานที่แบบไม่น่าเชื่อของโทรศัพท์เครื่องนี้เลยแหละครับ คือมันมีเรื่องจริงเกิดขึ้นครับ มีคนไปแคมป์แล้วทำโทรศัพท์รุ่นนี้เนี่ยตกแม่น้ำไปเลย จมหายไปใต้น้ำนานถึง สี่ ชั่วโมงครึ่ง นานมากนะครับ แต่พีคกว่านั้นคือ พอคุณพ่องมมันขึ้นมาได้ ปรากฏว่ามันยังใช้งานได้อยู่ โอ้โห นี่มันคือบทพิสูจน์ความทนทานในชีวิตจริงที่มันโหดกว่าสเปคบนกระดาษไปไกลเลย โอเค เรื่องความทนทานนี่คือสุดยอดมากจริงๆ ยอมเลย แล้วส่วนอื่นๆล่ะ โดยเฉพาะหน้าจอสิ่งที่เราต้องจ้องมองมันทุกวันเนี่ย มันจะดีเหมือนกันหรือเปล่า เราลองไปดูกันดีกว่าครับว่าผลทดสอบจากในแลบเนี่ยเขาว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับคุณภาพของจอตัวนี้ และนี่คือคำตอบครับ คือผู้เชี่ยวชาญด้านจอภาพอย่าง DisplayMate เนี่ยเขาให้คะแนนจอตัวนี้ เอ พลัส พลัส นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ เอ พลัส พลัส ธรรมดา แต่มันคือเกรดสูงสุดที่เขาเคยให้มาเลย โอ้โห บอกได้คำเดียวครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ยี่สิบเอ็ด เลขนี้คืออะไร นี่คือจำนวนสถิติที่หน้าจอของ OnePlus 13 ทำลายสถิติเดิม หรือไม่ก็ทำได้เทียบเท่าสถิติเดิม ยี่สิบเอ็ด รายการนะครับ พูดง่ายๆคือมันกำลังสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการจอสมาร์ทโฟนเลยทีเดียว ลองมาดูไฮไลท์เด็ดๆจากผลแลบกันหน่อย คือความละเอียดเนี่ยก็ Quad เอช ดี Plus แล้วนะ แต่ที่พีคคือความสว่างสูงสุดทะลุไปถึง สองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด nit ทำลายสถิติไปเลย ส่วนเรื่องความแม่นยำของสี ศูนย์จุดห้า เจ เอ็น ซี ดี แปลเป็นภาษาง่ายๆก็คือสายตาคนเราเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกเลยว่ามันเพี้ยนตรงไหน คือมันสมบูรณ์แบบมาก แล้วยังไม่พอการสะท้อนแสงของจอก็ต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์อีก คือทั้งหมดนี้มันตะโกนออกมาดังๆเลยครับว่า นี่คือจอภาพระดับ world class ของจริง เดี๋ยวก่อน ฟังดูดีไปหมดเลยใช่ไหมครับ จอภาพสมบูรณ์แบบ ทนทานอย่างกับรถถัง แต่สเปคบนกระดาษที่มัน perfect ขนาดนี้เนี่ย มันจะหมายความว่าประสบการณ์ใช้งานจริงในทุกๆวันของเรา ที่ดีเยี่ยมเสมอไปหรือเปล่า อืม เราลองมาดูเรื่องประสิทธิภาพ และปัญหาจุกจิกกวนใจในชีวิตประจำวันกันบ้างดีกว่าครับ เอาข้อดีก่อน จุดแข็งที่ Phone Arena ชมเปาะเลยก็คือเรื่องความลื่นไหลของ ยู ไอ ครับ เขาบอกว่าการใช้ gesture นี่ลื่นหัวแตกเลย ประสิทธิภาพก็เร็วเหมือนสายฟ้าฟาด ซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง Samsung ที่เขาบอกว่ามักจะมีอาการสะดุดนิดๆหน่อยๆให้เห็นตลอดเวลาเนี่ยถือว่า OnePlus ทำได้ดีกว่าชัดเจนเลยครับ แต่มันก็มีปัญหาจุกจิกกวนใจที่คนใช้งานจริง ๆ เขาเจอกันครับ อย่างแรกเลยคือระบบสั่นมันเบามาก เบาจนแบบพลาดสายพลาดข้อความสำคัญกันเลยทีเดียว แล้วก็มีเรื่องขนาดฟอนต์ที่มันดูเพี้ยนๆในบางแอป และจุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือเรื่องแบตครับ คือให้มาตั้ง หกพัน มิลลิแอมป์แน่ ใหญ่มากนะ แต่พอใช้จริงกลับอึดได้แค่ระดับเรือธงทั่วไป ไม่ได้โดดเด่นอย่างที่คาดหวัง ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าชิปที่แรงสุดๆ กับจอที่สวยสุดๆเนี่ยมันก็กินไฟมหาศาลเหมือนกัน แล้วเราก็มาถึงประเด็นที่โอ้โห เถียงกันสนั่นที่สุดของโทรศัพท์รุ่นนี้เลยครับ นั่นก็คือเรื่องกล้องนี่แหละครับ ที่มันมีคนกลุ่มหนึ่งบอกว่าเนี่ยคือปาฏิหาริย์ชัดๆ แต่อีกกลุ่มกลับบอกว่าธรรมดามาก เอาเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย คือมันมีรีวิวจากผู้เชี่ยวชาญ สอง เจ้าใหญ่เนี่ยนะครับที่ให้บทสรุปเกี่ยวกับกล้องของ OnePlus สิบสาม เนี่ยแบบว่าตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิงเลย ลองดูนี่สิครับ มันเหมือนหนังคนละม้วนเลยนะ ฝั่ง Phone Arena บอกว่าคุณภาพกล้องไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก แล้วก็มีปัญหาหลุดโฟกัสบ่อย ภาพก็คมชัดเกินจริงไปมาก แต่อีกฝั่งหนึ่ง Android Central บอกว่า OnePlus สร้างปาฏิหาริย์เลยนะ เป็นหนึ่งในกล้องสมาร์ทโฟนที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา แถมยังชมว่าให้รายละเอียดที่คมชัดสุดๆอีก เฮ้ย อะไรกันเนี่ยทำไมความเห็นมันถึงต่างกันได้ขนาดนี้ คำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Dual Exposure Algorithm ครับ อธิบายง่ายๆเลยนะ คือทุกครั้งที่เรากดชัตเตอร์หนึ่งครั้งเนี่ย โทรศัพท์มันจะถ่ายภาพ สอง ใบซ้อนกันทันที ใบแรกรับแสงนานๆ ใบที่ สอง รับแสงสั้นๆ และซอฟต์แวร์ก็จะเอามารวมกันเป็นภาพเดียว ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือภาพที่มีคอนทราสต์จัดจ้าน รายละเอียดคมชัด แม้วัตถุจะเคลื่อนไหวก็ตาม ซึ่งนี่แหละครับ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนเห็นต่างกัน คือบางคนอาจจะชอบภาพสไตล์นี้มาก ที่มันดูคม ดูมีมิติ แต่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันผ่านการปรุงแต่งมาเยอะเกินไป จนดูไม่เป็นธรรมชาติหรือเปล่า เอาละครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมาปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน เพื่อหาบทสรุปของเจ้า OnePlus สิบสาม เครื่องนี้กันครับ ถ้าจะให้สรุปว่า OnePlus สิบสาม มันคืออะไร มันก็คือโทรศัพท์ที่มีหน้าจอที่ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบจริง ๆ แถมยังทำลายสถิติเป็นว่าเล่น เป็นโทรศัพท์ที่ทนทานอย่างไม่น่าเชื่อในสถานการณ์จริง เป็นโทรศัพท์ที่เร็วและลื่นไหลมาก แต่ก็มาพร้อมกับข้อบกพร่องเล็กๆ น้อยๆในการใช้งานจริงที่น่ารำคาญใจอยู่เหมือนกัน และสุดท้ายมันคือโทรศัพท์ที่เป็นศูนย์กลางของดราม่าเรื่องกล้องที่เถียงกันไม่จบไม่สิ้นครับ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยครับว่าสำหรับโทรศัพท์ที่เรียกตัวเองว่าเป็นเรือธงสุดคุ้มเนี่ยสุดท้ายแล้วอะไรมันสำคัญกว่ากัน ระหว่างการมีชิ้นส่วนที่สมบูรณ์แบบทางวิทยาศาสตร์ กับการมีประสบการณ์ใช้งานในทุกๆวันที่มันราบรื่น และไว้ใจได้ นี่แหละครับคือคำถามสำคัญที่คนที่กำลังมองหาเรือธงสุดคุ้มสักเครื่องต้องตอบให้ได้ด้วยตัวเอง